สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผมในวันนี้ครับผมจะพามาปลด Achievement เพื่อหาทั้งอำพันแห่งแสงแล้วก็ค่า stat นะครับ ก็ก่อนจะเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องโอโซเอนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ก็ผมก็มาถึงหน้า Achievement นะครับ วันนี้นะผมจะมามาปลด Achievement นักชิมอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักชิมอาหารอาซี่นะครับ นักชิมอาหารขั้นปราดนะครับ แล้วก็นักชิมอาหารน้ำพุหน้าหนาวนะครับผม หรือในอนาคตด้วยก็ผมมาอันในขั้นตอนแรกนะครับในการปลดล็อก นักชิมอาหารอาซี่นะครับผมจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะครับแล้วก็จะได้ถ้ากินปุ๊บก็จะได้เพชรสามพันแห่งแสงผมห้าสิบนะครับจะมีอะไรบ้างไปรับชมได้เลยครับก็ผมมาเริ่มในอาหารที่เกาะอาซี่นะครับผมจะมีทั้งหมดสามอย่างนะครับอันแรกนะครับคือปลาซิวทอดกรอบครับอันสองนะครับคือลูกชิ้นปลาเด้งนะครับและอันสามคือเซตปลาทอดนะครับผมผมแนะนำว่าถ้าคุณจะกินอาหารพวกนี้ให้แนะนำ warp ไปแต่ละแบบก่อนครับผมอย่างเช่นเราจะกินอาหารที่อาซี่ใช่ไหมให้เราไปที่ ในเกาะอาซี่เลยตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยครับ แล้วก็กดกินอาหารนะผมที่เราอยากปลด achievement นะครับผมเนี่ยอย่างเช่นเราต้องการปลดลูกชิ้นปลาเด้งในเกาะอาซี่ใช่ไหมเราเนี่ย เราก็ไป กินที่เกาะอาซี่เลยครับผมไม่รู้ว่ามันต้องจำเป็นที่ต้องกินในเกาะไหมในในใน map ไหม แต่ก็กันไว้ดีกว่าเราต้องเสียทรัพยากรฟรีๆนะครับผมก็ผมมาในปลาแห่งปากนะครับผมชิ้นแรกนะครับผมก็คือน้ำมะนาวนะครับชิ้นสองนะครับคือลูกชิ้นกุ้งกรอบนะครับผมชิ้นสามก็คือสิ่งล่อลวงอันแสนหวานนะครับหรือถ้วยแตงโมสักอย่างนะครับผมอันที่สี่นะครับคือสเต็กไก่ไซส์พิเศษนะครับอันที่ห้าก็คือสปาเกตตี้ทอดนะครับผมอันที่หกก็คือลูกชิ้นปลาทอดนะครับผมอันที่เจ็ดอันสุดท้ายก็คือพิซซ่าเห็ดรวมมิตรนะครับผมทั้งหมดเจ็ดอย่างนะมาไป craft ได้เลยส่วนต่อมานะผมเป็นหุบเขาบ่อเหมันนะครับในวันที่สามก็จะมีอาหารทั้งหมดหกอย่างนะครับผมเพื่อกินแล้วปลดล็อก achievement นะครับก็ผมมาในชิ้นแรกนะครับผมก็คือเบอร์รี่น้ำแข็งครับอันที่สองครับคือไก่ย่างเนื้อนุ่มนะครับอันที่สามก็คือปลาตุ๋นรสดีนะครับผมอันที่สี่ก็คือสตูลุยสวนครับอันที่ห้าคืองานเลี้ยงขอนทอดครับผมและอันที่หกก็คือไม่มีเนื้อก็ไม่สนุกนะครับผมอันที่ห้าอันที่หกนะครับผมพยายามหาเพื่อนเราหรือเชฟอาชีพสำรองที่เป็นเชฟนะครับผมเพื่อให้เขาตั้งโต๊ะให้เรานะครับผมเพราะว่าไอ้สองสิ่งที่ผมบอกมันคืออาหารดินเนอร์นะครับผมซึ่งเป็นเหมือนของลับนะเออของลับของอาชีพพ่อครัวครับผมที่สามารถตั้งโต๊ะให้เพื่อนๆมากินเพื่อเพิ่ม stat ได้นะครับผมเป็นอาหารมื้อใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกนี้ผมพยายามให้เชฟตั้งโต๊ะให้กินที่แบบนั้นเลยก็ได้สองอันอันนี้หนึ่งอันกับอันนี้หนึ่งอันนะครับต่อมานะครับเป็น map ที่สี่นะครับ map นี้ ณตอนนี้ผมยังไม่สามารถปลด achievement ได้ แต่ว่ามีอะไรบ้างก็สามารถไปชมได้ครับยกตัวอย่างเช่นปลาแห่งแสงนะผมจะมีทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ อันดับแรกนะครับคือขนมปังข้าวอันสองครับคือฮิวาลิลาครับ อันสามก็คือปลากระพงทอดครับอันที่ครับคือปูผัดเผ็ดครับและอันดับห้าครับคืองานเลี้ยงอาหารทะเลครับผมตัวที่ผมบอกว่ามันยังไม่สามารถปลดได้ เพราะว่าตอนนี้ผมยังมีการล็อกเลเวลของเชฟอยู่ประมาณ สิบสาม ครับผม ซึ่งในอนาคตก็จะมีการปลดขึ้นอีกครับผม อย่างยกตัวอย่างเช่นปูผัดเผ็ดนะครับจะเป็นอาหารเลเวลสิบสี่ เลย เราต้องรอเขาปลดเลเวลสิบสี่ ให้ให้เราก็ถึงสามารถทำได้ แล้วก็งานเลี้ยงอาหารทะเลเนี่ยก็จะเป็นชุดดินเนอร์เหมือนกัน แต่จะอยู่เวลสิบห้า เลยก็ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะ level up แต่ละเวลครับผมแล้วผมต่อมาก็เป็น map ที่ห้าครับผมหรือ map เวลห้าสิบ ก็คือท่าเรือมุสลี่นะครับผมแบบนี้จะมีอาหารอยู่ทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับผมนั่นคือ หนึ่ง น้ำเลมอนครับ สอง คือโยเกิร์ตองุ่นแดงนะครับ สาม คือขนมปังหน้าไข่ครับ แล้วก็ สี่ คือเปลวไฟเหล็กเล็กนะตอนนี้ผมก็สามารถปลดได้แค่น้ำเลมอนนะครับ ส่วนพวกโยเกิร์ตพวกขนมปังพวกเปลวไฟเล็กอะไรเนี้ยก็ยังเลเวลไม่ถึงเช่นกันนะครับเนี่ยผมโยเกิร์ตองุ่นแดงตอนเวลสิบสี่ครับขนมปังหน้าไข่ตอนเวลสิบห้าครับผมก็เปลวไฟเล็กๆเนี่ยอันนี้คือเครื่องดื่มเนี่ยก็เลเวลสิบห้าเช่นกันครับผมต่อไปเป็นเมืองสุดท้ายนะครับนั่นคือเมืองซากเมืองแห่งปัญญานะครับผมแบบนี้จะมีอาหารทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดนะผม แต่ว่าตอนนี้ครับผมมีปล่อยคร่าวๆมาแค่ สี่ ชนิดเท่าเท่านั้นนะครับอาหารแรกผมคือลูกปลาเข้มข้นครับ อันสองคือน้ำผลไม้อาซิมิอาซิมิอันสามคือลูกชิ้นปลาต้นหอมนะครับ อันที่สี่ก็คือซุปหอยสดนะครับ ณ ตอนนี้มีแค่ สี่ นะครับ แต่ว่ากว่าจะปลดก็อีกนานนะครับ เพราะว่าในการทำทั้งหมด สี่ สี่ชิ้นพวกนั้นน่ะ มันใช้เลเวลเชฟค่อนข้างสูงเลย เริ่มต้นก็เลเวลสิบหกแล้ว กว่าจะสิบหกอีกสักพักหนึ่งเลย แล้วต่อมาก็เป็นพวกลูกชิ้นปลาต้นหอมเนี่ย แล้วก็ซุปหอยสดใหม่เนี่ยก็ประมาณเวลสิบเจ็ด ก็อีกสักพักใหญ่ๆเช่นกันนะฮะจะปลดได้สักพักหนึ่งนะฮะต่อมาเป็นวิธีเช็คครับว่าเรากินแล้วปลดล็อกได้ยังให้เราเข้ามาที่เนี่ยฮะโน้ตนักผจญภัยแล้วก็อยู่อันขวาล่างนะครับผมว่าคลิกมาเลยเนี่ยมันจะมันจะขึ้น achievement อย่างนี้เลยว่าเรากินไปกี่ชิ้นแล้ว แล้วก็ลองเช็คดูว่าเรากินครบหรือยังหรือยังกินไม่ครบนะครับดูเลยนี่นักชิมอาหารอาซี่เรากินครบแล้วห้าชิ้นแล้วก็นักชิมนักชิมอาหารขั้นนักปราชญ์นะกินไปแล้วเจ็ดชิ้นนะนักชิมอาหารน้ำพุหน้าหนาวหรือภูเขาบ่อเหมันครับทั้งหมดหกชิ้นนะเห็นไหมตอนนี้ก็สามารถปลดได้แค่สาม map สามารถไปทำกันได้ครับก็ได้นะครับเพชรอำพันหนึ่งร้อยแล้วก็ stat เพิ่มขึ้นอีกหกนะฮะค่อนข้างดีนะผมว่าเราทำง่ายด้วยครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับการแนะนำการปลด achievement เกี่ยวกับอาหารนะครับหรือนักชิมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องโอโซเอยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้ามีอะไรดีๆเกี่ยวกับการปลดล็อก achievement อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย